3ความคิดต้องห้ามถ้าคุณอยากเป็นคนรวยค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าแสวงหานะที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวยนะมาตั้งแต่เด็กๆค่ะลองผิดลองถูกมาเยอะมากค่ะก็ยังไม่เจอวิธีที่จะทำให้เราร่ำรวยจริงๆค่ะเช่าบ้านมานะ 20-30 แห่งตั้งแต่เล็กจนโตนะคะก่อนเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยพยายามแล้วพยายามอีกค่ะและครูไม่รู้เลยว่าความคิดต้องห้ามนั้นมันอยู่ในหัวครูมาตลอดเลยนักเรียนค่ะถ้าเรากำลังเป็นอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดแบบนี้จะทำให้เราห่างไกลความรวยเยอะมากค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดแบบนี้วนเวียนอยู่ในหัวเรามันกลายเป็นความเชื่อค่ะและเมื่อไหร่ที่มันกลายเป็นความเชื่อมันจะดึงดูดเข้ามาหาเราแบบอัตโนมัติถ้าเราอยากจะดึงดูดเรื่องราวดีๆต้องหยุด3คำต้องห้ามนี้นะคะคำแรกค่ะที่ทำให้เราไม่รวยเพราะเรารู้สึกว่าความรวยคือความโลภค่ะไหนใครเป็นบ้างพิมพ์บอกครูหน่อยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดว่าคนที่รวยคือคนที่โลภเมื่อนั้นนะคะจิตใต้สำนึกของคุณจะรู้ว่าคุณไม่ต้องการค่ะเพราะคนรวยคือคนโลภคุณจะไม่อยากเป็นคนไม่ดีจริงไหมคะดังนั้นคุณจึงดึงดูดค่ะแต่สิ่งที่คุณปรารถนามาสิ่งนั้นคุณไม่ปรารถนาคุณจึงไม่ได้ค่ะเพราะคุณให้ความหมายมันไม่ดีอะไรที่คุณให้ความหมายมันไม่ดีมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณคุณอยากจะร่ำรวยเวลาคุณเห็นคนรวยคุณไปบอกว่าเขาโลภแน่นอนค่ะคุณรู้ว่ามันไม่โอเคที่เราจะโลภจริงปะแล้วทำไมเวลาหนูพูดเรื่องราวลบๆว่าหนูลำบากจังเลยแล้วมันก็ลำบากจริงๆด้วยเพราะเวลาคำว่าลำบากมันเป็นคำพลังงานลบๆแล้วคุณก็รู้สึกลบๆอีกมันก็จะดึงดูดง่ายอยู่แล้วค่ะกฎแห่งแรงดึงดูดดึงดูดได้ทั้งเรื่องลบและเรื่องบวกค่ะแต่คนส่วนใหญ่มักจะให้ความหมายตรงข้ามถ้าเราอยากจะดึงดูดเรื่องบวกๆแล้วเราไปให้พลังงานคำพูดลบๆเช่นฉันอยากรวยนะแต่ฉันรู้สึกว่ารวยคือโลภเห็นไหมคำพูดบวกแต่ ความหมายลบในความรู้สึกของเรานั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาดังนั้นวิธีการง่ายๆค่ะถ้าคุณรู้ว่าคนรวยบางคนเขาเหลือเฟือ บางคนเนี่ยเขารวยแล้วเขาก็แบ่งปันช่วยเหลือเนี่ยคุณจะรู้สึกที่อยากจะเป็นคนรวยมากขึ้นจริงไหมดังนั้นเราเปลี่ยนความคิดได้ค่ะอย่าไปรู้สึกว่าความรวยหรือคนรวยคือคนที่โลภค่ะไม่งั้นคุณจะห่างไกลคำที่สองค่ะนะคะคือคำว่าคนรวยคือคนเห็นแก่ตัวค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อว่าคนรวยเห็นแก่ตัวคุณเองก็ไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวจริงไหมสมองคุณรับคำสั่งสั่งการสู่จิตใต้สำนึกค่ะและดึงดูดเหตุการณ์มาให้คุณได้เห็นคนรวยบางประเภทที่อาจจะเห็นแก่ตัวซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนค่ะคนรวยบางคนนะคะเขาก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคุณเห็นค่ะว่าบิลเกตเอ่ยแจ็คหม่าเอ่ยก็บริจาคเงินช่วยเหลือโลกใบนี้มากมายค่ะคุณเห็นไหมคะว่าคนรวยที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะพร้อมจะสนับสนุนสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ก็มีอีกเยอะนะคะโนเบลนะรางวัลโนเบลก็สนับสนุนมาจากคนร่ำรวยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตัวอย่างที่ดีก็มีตั้งเยอะดังนั้นเราเอาความรู้สึกของเราถ้าเรารู้ว่าถ้าเรารวยแล้วเราสร้างคุณค่ากับผู้คนได้เราช่วยเหลือโลกได้เราเองจะเปลี่ยนจุดเห็นไหมเปลี่ยนความคิดใหม่เราจะเปลี่ยนจุดยืนตัวเองใหม่ค่ะและเราจะรู้สึกว่าถ้าเรารวยเราจะได้ช่วยคนหรือทำบุญได้มากขึ้นนั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะถ้าคุณอยากจะรวยต้องหยุดพูดคำนี้นะ ความรู้สึกที่คุณนึกถึงคนรวย คุณคิดว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี คุณยิ่งห่างไกลใหญ่เลยค่ะ กับคำว่ารวยนะคะ เพราะคุณจะรู้สึกว่าเวลาที่ฉันเริ่มมีเงินเยอะ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนไม่ดีจังเลย ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยคนรวยที่ฉันเคยเห็นมาเขาไม่ได้ดีอะนึกออกมาอย่างที่ครูบอกค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองหาคุณจะมองเห็นแบบนั้น แต่ถ้าคุณเอาสายตาไปดูคนระดับโลกที่เขาประสบความสำเร็จ และเขาลุกขึ้นมาช่วยเหลือสังคมค่ะ สร้างโรงพยาบาลสร้าง ห้องสมุด 3,000 แห่งทั่วโลกเยอะแยะมากเลยค่ะ คนรวยที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเยอะมากค่ะ เมื่อคุณรู้ว่าคนรวยที่เป็นคนดีก็มีเยอะแม่ชีเทเรซาก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้ใจบุญนะคะ เป็นแม่ชีที่ใจดีนะคะ ถึงท่านไม่ได้มีทรัพย์สินมรดก แต่ท่านก็สามารถทำให้มหาเศรษฐีของโลกนะร่วมบริจาคกันทั่วโลกมากมายเลย เราจะเห็นมหาเศรษฐีมากมายที่ใจดีค่ะ และเป็นคนดีเยอะเสียด้วยสินะคะ ดังนั้นถ้าเราเห็นมหาเศรษฐีที่เป็นคนดีแต่เปลือกเราเห็นเราก็อย่าทำค่ะ แต่เราเชื่อเลยค่ะว่ามันมีมหาเศรษฐีที่เขาเป็นคนดีทั้งกายและใจ ดังนั้นหากเราหยุดความเชื่อ3ความเชื่อหรือ3ความคิดที่ครูบอกเราไปค่ะ เราจะเข้าใกล้ความสำเร็จ เมื่อเรามองหาจุดดี เราจะเจอจุดดี เมื่อเรามองหานะคะจุดด้อยเราจะเจอจุดด้อย ดังนั้นรักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างค่ะ สิ่งใดที่ดีคุณก็ทำเขาดียังไงคุณทำแบบนั้น อะไรที่เขาไม่ดีคุณอย่าทำตาม ดังนั้นคุณจะต้องสร้างแรงดึงดูดใหม่ให้กับตัวเรา และเชื่อเสมอค่ะว่าถ้าเขาเป็นได้เราก็เป็นได้ ยิ่งรวยยิ่งช่วยคนได้เยอะ ลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ด้วยกันค่ะ ถ้าคุณเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วคุณโชคดีมากครูเองจากอยู่ห้องเช่าค่ะ วันนี้ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตรวดเร็วมากเมื่อเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้ครูเปลี่ยนความคิดครูใหม่ครูเปลี่ยนความเชื่อครูใหม่ครูสร้างอารมณ์ด้านดีนะเกี่ยวกับสิ่งที่ครูปรารถนาตลอดเวลาค่ะจนทำให้ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ3เดือนครูปลดหนี้10ล้าน5เดือนครูซื้อบ้านเงินสด7เดือนครูนำพาธุรกิจสู่100ล้านนะคะทุกอย่างใช้กระแสเงินสดหมดเลยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสามารถขอคลิปดีๆนะคะฟรีที่ www.teachersita.com มหากาพย์21วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งกับครูสิตานะคะอยากชมสดๆไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอให้คุณรวยๆ